ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามารับชมในข่าวของเหรียญมีม มีไม่เยอะนะครับ มีอยู่ประมาณ 3 เหรียญนะครับ แต่จะแถมอีกข่าวหนึ่งก็คือข่าวของ Uniswap ไปติดตามในช่อง Amazing Moon Story ได้นะครับ เพราะข่าวของ Uniswap เป็นข่าวที่ต้องใช้การวิเคราะห์พอสมควรใช้กึ๋นนะครับ เราก็จะไม่มาทำในคลิปนี้เป็นคลิปหลักนะครับ จะเน้นไปทางชิปหรือชิบะเอาละกันนะครับ แต่พอให้พอเข้าใจทางสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic ดอก 5-8% ระยะเวลาในการฝากคือ 30 วัน คิดเป็นรายปีนะครับ หรือใครสนใจกระดาน Binance Thailand สภาพคล่องดีเหรียญเยอะ เราก็เป็นกระดานที่กำลังจะมีเรื่องของการ stake การ earn ก็ขอใบอนุญาตเป็นที่เรียบร้อย ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาพูดถึงเรื่องของข่าวแรกของชิบะนะครับ เป็นข่าวน่าสนใจ เขาบอกว่าตอนนี้จำนวนที่อยู่ทั้งหมดทะลุประมาณ 4 ล้าน ข้อมูลนี้มาจาก Into the Box หรือ ITB นะครับ เป็นการวิเคราะห์ของคริปโต มีมากกว่า 4 ล้านเครื่องหมายนะครับ และ SHIBA INU ก็มีที่อยู่มากกว่า 200,000 แห่งในวันที่ 1 มีนาคม ณ วันที่ 1 มีนาคม ที่อยู่ทั้งหมดของ SHIBA INU ก็อยู่ประมาณ 3.8 ล้านที่อยู่นะครับทั้งหมด SHIBA INU ในปัจจุบันจะมีมากกว่า 4 ล้านแห่ง แต่จำนวนที่อยู่ซึ่งถือครองส่วนหนึ่งของชิปในปัจจุบันก็อยู่ที่ 1.39 ล้านนั่นเองนะครับ เราก็มีข้อมูลของ Glassnode อีก ที่อยู่ใช้งานเพิ่มขึ้นประมาณ 49,500 ในวันที่ 5 มีนาคมนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับเวลาของชิปเพิ่มสูงขึ้นคือ 4,500 นะครับที่0 4 ตัวก็หมายความว่าถึงแม้ที่อยู่เพิ่มราคาก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าจะไปตามที่อยู่มันเป็นเรื่องของระยะยาวต่อมานะครับ เป็นอีกข่าวหนึ่งคือ SHIBA INU ร่วมมือกับ CDSA เพื่อต่อสู้กับความกังวลที่ขับเคลื่อนด้วย AI โดยชิบะเรียมนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาตัวของ ตัวของ เหรียญ Bad Idea AI เข้ามาร่วมด้วย นะครับแต่เรามาดูข่าวนี้ก่อน นะครับ SHIBA INU ร่วมกับสมาคมกระจายเนื้อหาและความปลอดภัยของ CDSA เพื่อเสนอและพัฒนาเทคโนโลยีบล็อกเชนสำหรับความบันเทิง โดยมุ่งเน้นไปที่ความปลอดภัยและการกระจายเนื้อหา นะครับแล้วอันนี้เขาก็ใช้ AI นะครับเข้ามาช่วยอย่างเช่นเทคโนโลยีพวก Deepfake ทำพวกภาพวิดีโอด้วย และการลอกเลียนแบบ นะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีบล็อกเชนที่จะเอามาใช้ ชิปนะครับเป็นกลุ่ม สินทรัพย์ดิจิตอลโซลูชันที่เชื่อมระหว่าง กันนะครับซึ่งสร้างขึ้นบนบล็อกเชนของ Ethereum ซึ่งรวมเหรียญมีมยอดนิยมอย่าง SHIBA INU และกำลังร่วมมือกับ Content Distribution and Security Association หรือ CDSA นะครับในการร่วมเปิด CoinDex นะครับตรงนี้ ซึ่ง CDSA เนี่ยเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ระดับนานาชาติก่อตั้งขึ้นปี 1998 นะครับแล้วก็เพื่อมอบปฏิบัติที่ดีที่สุด และสำหรับการจัดส่งและการจัดเก็บบันเทิงซอฟต์แวร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ นะครับ ฉะนั้นตัวนี้เขาก็พยายามที่จะสร้างเรื่องของปัญญาประดิษฐ์นะครับขึ้นมา และก็มีการบริหารอย่างถูกต้องปลอดภัย นะครับอันนี้ก็ ตั้งหน้าตั้งตารอจากมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์และให้ความสำคัญกับบล็อกเชนเป็นหลัก แก่งานของ CDSA นะครับในการช่วยให้ผู้ บริหารสื่อและความบันเทิงใช้ประโยชน์เทคโนโลยี ที่เป็น นวัตกรรมเหล่านี้ได้ดีขึ้น นะครับก็เตรียมตัวว่าชิบะเขา จะเอา AI เข้ามาช่วยนะครับอย่าลืมเหรียญ Bad Idea AI หรือเครือข่ายของ Bad นะครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงข่าวสุดท้ายด้วยกัน ราคาSHIBA INU หากชิปมีมูลค่า ตลาดของ Ethereum นะครับก็คือต้องพุ่งสูงขึ้นถึง24 เท่า จากเนื้อหาปัจจุบันแอลคอยอย่าง Ethereum ชั้นนำเป็นที่อันดับ 2 จากนั้นมูลค่าของSHIBA INU ลดลงอย่างมาก ตั้งแต่ เงินสกุลดิจิตอล นะครับบิตคอยเนี่ยไม่สามารถที่จะ ไปต่อที่ 73,000 ได้นะครับตอนนั้นชิบะก็อยู่ที่0 4ตัว 4,500 ดอลลาร์ในวันที่ 5 มีนาคม ในราคาสูงสุดมูลค่าของตลาดของชิปสูงถึง 26.5 พันล้านดอลลาร์ จัดให้เป็นหนึ่งในสินทรัพย์ 10 อันดับแรกจากการประเมินเข้าใกล้ในการ ที่เหรียญมีมตัวนี้ มี Market Cap ขึ้นไปสู้กับ Dogecoin ได้ นะครับ ซึ่งมูลค่าการตลาดของชิปลดลงเหลือปัจจุบันคือ 16,700 ล้านดอลลาร์ ซึ่งลดลงประมาณ 37% จากระดับสูงสุด ด้วยเหตุนี้ SHIBA INU จึงยกขึ้นในตำแหน่ง 10 อันดับแรก และตกลงมาในอันดับที่ 12 เนื่องจาก Toncoin แล้วก็ Avalanche หรือ AVAX แซงหน้าไป นะครับ ก็เห็นแล้วว่า ราคามันตก นะครับ แล้วมันก็ยังไปต่อไม่ได้ เนื่องจาก ส่วนหนึ่งมาจากข่าวของ Ethereum ด้วย นะครับ แล้วก็ Ethereum ไม่ได้ไปต่อ ถ้า Ethereum ไปต่อเราก็อาจจะได้เห็นทั้งตัวของ Floki และ Shiba มีโมเมนตัม ที่อภิมหาโคตรมหาแรง ฉะนั้น ข้อมูลโดยทั่วไปวันนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่ม Mission New Moon VIP มีกลุ่มชิบะ นะครับ แล้วก็ฝากกระดาน Bitget แล้วก็ ใครสนใจเรียนเหรียญต้นน้ำ นะครับ จะเปิดอีกทีตอนเดือนพฤษภาคมก็เข้ามาจองก่อนได้ นะครับ ก็จะจัดตารางให้เราก็คุยกันว่าใครมาก่อนก็ได้ก่อน นะครับ ถ้าเกิดไปเรียนตอนตลาดกระทิงแล้ว อาจจะนัดเรียน ทันทีทันใดไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็หวังว่าตัวของ SHIBA INU ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน